สวีดาสวัสดี
ป๊าป๊า
นะครับผมวันนี้จะมาสอนการสมัคร
เหลือ
สมัครอ่า
ไม่หลูไปให้
เทรนเนอร์นะครับอ่าก็เข้าเว็บมาตามนี้ครับเข้าเว็บมาเสร็จปุ๊บให้
เยอะแยะ
เข้าเหมือนเดิมครับไปสมัครสมาชิกตรงข้างล็อกอินนะ นะเข้าไป จิ๊บจิ๊บรอแป๊บหนึ่งนะแปลกเลย ให้ไปที่ full letter นะครับ
ป้าป้าซื้อเสร็จแล้วป้าไปเลยเปล่าอ่ะ
ให้ทุกคน นะผม
ไม่ต้องไปก็ได้
เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา ยอมรับข้อตกลงแล้วก็ตกลงเลย
แล้วซื้อก็ต้องผ่าน
นำรับเข้าบริการ
ดีออนไลน์
แล้วก็ใส่ ไอ ดี เช่นผมจะใส่ ไอ ดี
ธรรมดาอยู่ดีอ่ะ
ดีจี
เอ่ อ
จริงๆอ่ะซื้อเสร็จแล้วเขาต้องเอาเครื่องมาทิ้งไว้ให้เธอ
เอ่อโฟก หนึ่งสามใช่ไหมครับ อ่าใช่ไหม อ่า อ่า
เออ
ที่มีชื่อใช้แล้วใช่ไหมครับ
ไปก็ได้นะแล้ว
ก็ใส่ที่มันอื่นๆไปหลากหลายหลากหลาย
ที่นู่นลงเลย
อ่ะเช่นใส่ชื่อนี้นะครับผม ก็ท่านสามารถใช้ดีได้ก็ใช้ไปได้แล้ว แล้วก็รหัสผ่านรหัสผ่านตามที่ปรารถนา
ไม่มีมั้งซื้อใหม่น่าจะลง
ใช้รหัสผ่านนี้นะครับ นะฮะก็อีเมล อืม ตัวชื่อ ตรวจสอบ บอใส่แล้วตรวจสอบนะ ก็คืออันนี้มีคนใช้แล้วผม เรื่องผมสมัครไปดีหนึ่งแล้ว กดนี่ มีคนใช้แล้ว อีหนึ่งสาม เนี่ยครับอาจจะได้ก็ได้นะท่านสามารถใช้ได้ก็ใช้ตามนั้นเลยเช่นนี้ครับ copy ไปเลย อันนี้ชื่อนามสกุลของตัวเอง
ใครเป็นวะ
ก็ตามที่ใส่ไป ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปใส่ไปใส่ไปที่อยู่นะใส่ไปใส่ไปใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆดึกนะครับแล้วก็ตกลงครับตกลงเสร็จใช่ไหมครับมันก็จะมีให้ confirm finish
โดนยิงเลือดเหลือแปดสิบเหลือสี่สิบเลย
ก็คือข้อตกลงแล้วก็ finish แล้วก็เข้าเกมได้นะครับ เข้าเกมได้ถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรนะให้ทุกคน
ก็ไปถึงนั่นแล้วทำไมซื้อใหม่ไม่ได้
นะเดี๋ยวผมสอนนี่เพิ่มเลยแล้วกันนะ อ่า ก็คือติดตั้ง active แบบบางคนบอกพี่ครับเข้าไม่ได้เขาบอกว่า active อะไรสักอย่างนะครับ ก็ต้อง active ก็คือไปที่ tool นะครับ จะดูตามเลย ดูตามนี้เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
นั่นทำไมไม่ตอบไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับไปไปที่ทูไปไปที่อินเทอร์เน็ตตึ๊บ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 คอมคอมฟอร์มเลเวลใช่ไหมครับอ่าโอเค ทู option
เออแม่ไม่จับเลยนะเว้ย
จิบแล้วก็รอรอนิดหนึ่ง
เปิดออกปกติก็ นะเปิดออกมานะ
เสร็จปุ๊บให้ไปที่
ก็จะเปิดไฟเลยนะ
อินเทอร์เน็ต ที่คอมเลเวล นี่ไหมแม่ผมรู้ ให้ทุกคนนะเลื่อนไปที่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดที่ control control หรืออย่างนะครับ อ่าเลย เอ่อต้อง
ลูกตารางสอบออกมายังอะลูก
ดาวน์โหลด thinking นะ
ยัง
เรารู้ไหมว่าข้อสอบยากมากเลยนะ
ไปที่ ดาวน์โหลด
เหรอ ดูครับ
เขาบอกต้องอ่าน อ่านซ้ำไปหลายๆรอบเลยครูบอก
นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับไปปรับเป็นนี่กับนี่ ให้ปรับเป็น off property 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 ไปสองอันครับ มาให้ กดโอเค
กล่องเท่าเดิม
และก็กด yes นี่ไปแล้วก็กด install แล้วก็กดโอเคแล้วก็ แต่ผมมันไม่มีขึ้นนี่ครับมันมีขึ้นสองอันนี้
เอ้ย Star Wars หนึ่งมีเพิ่มหนึ่งกล่อง
นะผมแล้วก็ผมก็ข้ามไปเลยครับข้ามกดนี่แล้วก็
ของเท่าเดิม Star Wars หนึ่งเพิ่ม
นี่ครับปรับ
เยี่ยม
ใหม่ครั้ง กด yes แล้วก็ปรับนี่ให้เป็นลงสุดเลยแล้วก็โอเคแล้วก็
Star Wars หนึ่งมาเพิ่มหนึ่งกล่อง
install แล้วก็ install เสร็จแล้วให้ไปที่ Tool Internet Option Setting เนี่ยมีหลายขั้นตอนแต่ผมทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับผม
เสียงเหมือนพงษ์พัฒน์เลยว่ะ
แค่นั้นแหละครับ ถ้ามี ปัญหาอย่างอื่นนี่ก็ ต้องให้ไปแจ้ง แจ้งตัวเกมเอาแล้วกันนะครับผม แจ้ง จี เอ็ม เขาผมไม่รู้แล้ว อาจจะมีปัญหาก็ต้องไปที่เอ่อ
ฉันก็ไม่ได้นะ
ไม่มีสิมันไม่มีแจ้งปัญหาเหมือนไอ้ นั่นนี่ครับงั้นก็ขอจบคลิปนี้ครับสิครับบ๊ายบาย